ราศีกุมภ์เดือนกรกฎาคม ก่อนเข้าสู่เนื้อหาการดูดวงฟรี ราศีกุมภ์เดือนกรกฎาคมนี้ ขอแจ้งข่าวดีสำหรับท่านที่สนใจเรียนโหราศาสตร์ชั้นสูง ฉบับโหราจารย์ยุคโบราณ ซึ่งอาจารย์เปิดสอนออนไลน์อยู่เดือนละ หนึ่งพัน บาท สอนจนดูดวงได้ ปล่อยวิชาให้ไม่มีกั๊ก เรียนจบนำไปประกอบอาชีพได้ เรียนจบไปหนึ่งปีจะมีดวงตัวอย่างหนึ่งร้อยดวงชะตา มาวิจารณ์กันแบบละเอียดยิบเพื่อให้ผู้เรียนไปแกะตามเป็นต้นแบบในการเอาไปใช้ดูดวงคนได้จริงๆ จบปีแรกหากไม่เข้าใจ จะให้เรียนฟรีปีถัดๆไปจนกว่าจะแตกฉาน สอนตั้งแต่เรื่องการเอาดาวเข้าฤกษ์ เข้านวาง เข้าตรียาง เข้าทักษา เข้าตนุเศษ รวบมาตั้งแต่วงนอกเข้าสู่วงใน เป็นการคัดคุณภาพดาวว่าดีจริงหรือเสียจริง แล้วตีความหมายรวมเพื่อพยากรณ์ในเรือนราศีจักรซึ่งยังไม่มีครูบาอาจารย์ใดสอนให้แบบละเอียดขนาดนี้ หรือท่านใดอยากทดสอบความแม่นยำ ก็สามารถติดต่อเข้ามาเพื่อดูดวงแบบละเอียดได้ ค่าบูชาครู หนึ่งพัน บาท เป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติ หากท่านสนใจที่จะเรียน ก็สามารถทดสอบความลึกซึ้งในหลักวิชาจากครูผู้สอนได้ ก่อนจะตัดสินใจเรียนจริง การเรียนกับอาจารย์นั้นง่ายดาย เพราะทำเป็นคลิปสอนรันไว้ตั้งแต่ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไปเรื่อยๆผู้เข้าเรียนก็แค่แอดเฟซบุ๊กเข้ามาในกลุ่มลับ ว่างตอนไหนก็เข้าเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา เพราะว่าไม่ใช่การไลฟ์สด แต่ทำเป็นคลิปสอนอย่างดี เรียงลำดับไว้ตามตัวเลข สงสัยอะไรตรงไหนก็ถามได้ไม่อั้นใต้คลิปนั้นๆ จึงสะดวกกับผู้เรียนทุกคนที่มีเวลาว่างไม่ตรงกันนั่นเองค่ะ นี่เป็นการพยากรณ์การโคจรของดาวที่อยู่บนท้องฟ้าของเดือนกรกฎาคมเท่านั้น ซึ่งอาจจะถูกต้องตรงจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้น ขึ้นอยู่กับดาวในพื้นดวงของคุณ ต้องเอาเวลาตกฟาก วันที่ เดือน พศ และจังหวัดที่เกิดมาให้เราดู เช่น ศูนย์หกจุดศูนย์ศูนย์ น หนึ่ง มกราคม สองห้าสองเจ็ด กรุงเทพมหานคร ส่งรายละเอียดมาแบบนี้ จึงจะรู้ได้ว่าการพยากรณ์ของราศีกุมภ์เดือนกรกฎาคมนี้ ถูกต้องตรงจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับดวงชะตาคุณไหมนั่นเอง ชาวราศีกุมภ์ทุกคนให้เข้าใจตรงกันตรงนี้เลยว่า เราใช้เวลาตกฟากในการพยากรณ์ ซึ่งที่เรียกว่าราศีกุมภ์นั้น หมายถึงเวลาตกฟากของคุณตรงกับราศีกุมภ์ เราไม่ได้เอาช่วงเดือนเกิดของคุณเป็นตัวกำหนดราศี แต่เราใช้เวลาตอนออกจากท้องแม่มาพยากรณ์แทน ซึ่งเป็นวิธีการที่ละเอียด แม่นยำ นำไปใช้วางแผนชีวิตรายเดือนได้เป็นอย่างดีค่ะ ดูดวงการเงิน ดาวการเงินของชาวราศีกุมเดือนนี้นั้น คือดาวพฤหัสโคจรเป็นเกษตรอยู่ในเรือนการเงินเอง ทั้งเป็นดาวลาภผลและความสำเร็จ ทำให้การเงินของชาวราศีกุมนั้นมั่นคงทั้งปี ช่วงวันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด ดาวอาทิตย์ ดาวศุกร์กุมกันเป็นคู่สมพล รายได้ของชาวราศีกุมก็มีเข้ามาเพิ่มอีกจากงานเสริม การลงทุน การเข้าหุ้นส่วน มีผู้ใหญ่หรือเพศตรงข้าม หรือแฟนสนับสนุนทางการเงินด้วยเช่นกัน ช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด ดาวอาทิตย์ พุธกุมกันเป็นคู่วิชาการ ตรีโกณถึงดาวพฤหัสการเงินด้วย แต่โดนดาววินาศคือดาวเสาร์ที่เสวยฤกษ์เสีย ถูกพิษ เล็งมาหาด้วย ทำให้ธุรกิจการงาน การลงทุน การเข้าหุ้นส่วน เริ่มมีค่าใช้จ่ายเข้ามา ทั้งงานด้านวิชาการ เอกสารสัญญา หนี้สิน การฟ้องร้องทางแพ่ง ประกอบกับหลังวันที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบเอ็ด นั้น ดาวพฤหัสการเงินโคจรพักองศา แสดงว่าการเงินก็เข้ามาดีอยู่ แต่ก็มีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นในระดับหนึ่ง รวมถึงจ่ายไปเพื่อลูกหลาน ลูกน้อง บริวาร ทีมงานด้วยนั่นเอง ดูดวงสุขภาพ ดาวสุขภาพของชาวราศีกุมเดือนนี้นั้น คือดาวพุธ ขณะนี้โคจรย้ายราศีเข้าเรือนอริ ช่วงเวลานี้ให้ระวังการเจ็บไข้ได้ป่วย อันเกิดจากน้ำเป็นเหตุ การเดินทางในระยะไกลๆจะมีปัญหาอุปสรรค แต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่มาก เพราะดาวพฤหัสตรีโกณมาช่วยอยู่ หลังวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ ดาวอาทิตย์ย้ายราศีมากุมดาวพุธตกอริทั้งคู่ ก็ให้ระวังการเจ็บไข้ได้ป่วย อันเนื่องมาจากความรักเป็นต้นเหตุ แฟนทำให้ป่วย หรือมีเรื่องทะเลาะกับแฟนก็เป็นไปได้เช่นกัน หลังวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ด ดาวพุธสุขภาพติดพิษเขี้ยวในสัมมโนฤกษ์ ถูกดาวเสาร์วินาศที่เสวยฤกษ์เสียติดพิษเขี้ยวเช่นกัน เล็งดาวพุธเกือบหนึ่งร้อยแปดสิบองศา ตรงนี้ก็เป็นช่วงกรรมเก่าส่งผล อาจเจ็บไข้ได้ป่วยโดยไม่รู้สาเหตุ หรือมีเหตุให้เจ็บป่วยอื่นๆ แนะนำช่วงเวลานี้ให้เข้าวัดปฏิบัติธรรม ทำบุญถวายทานใดๆ อธิษฐานให้ทุกชีวิตที่พ่วงพันสัมพันธ์กับเรามา ได้มีส่วนในบุญทานการกุศลครั้งนี้ ก็จะช่วยลดทอนปัญหาอุปสรรคลงไปได้บ้าง อาจารย์มีบทขอขมากรรมใหญ่ ใครสนใจอยากได้จะส่งไปให้ฟรีค่ะ ดูดวงการงาน ดาวการงานของชาวราศีกุมเดือนนี้นั้น คือดาวอังคาร โคจรเป็นเกษตรอยู่ กุมดาวราหูตัวตนเจ้าชะตา เป็นอังคารราหูคู่ธาตุ เสวยมหัทธโนฤกษ์ โยกถึงลัคนาทั้งคู่ ทำให้การงานของชาวราศีกุมมั่นคงทั้งเดือน หลังวันที่ สิบสี่ ดาวศุกร์พันธุบวกสุภะจะโคจรเข้าเรือนปุตตะ ดาวอังคารการงานโยกไปหา เป็นคู่มิตรกัน ทำให้การงานของท่านได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากผู้ใหญ่ ลูกหลาน ลูกน้อง ทีมงาน รวมถึงงานในด้านอสังหาริมทรัพย์ของท่านก็จะให้ผลดีด้วย ใครที่คิดอยากจะทำอะไรเป็นของตัวเอง อยากมีงานเสริมก็สามารถทำได้ช่วงนี้เช่นกัน ดูดวงความรัก ดาวความรักของชาวราศีกุมภ์เดือนนี้นั้น คือดาวอาทิตย์ โคจรเข้าสู่เพชฌฆาตฤกษ์ ติดพิษเขี้ยวอยู่จนถึงวันที่ สิบหก วันที่ สิบสี่ นี้ ดาวศุกร์จะย้ายมาผสมโรง โดนดาวราหูตัวตนเจ้าชะตาโยกหลังตามมา ทำให้ช่วงเวลานี้ ชาวราศีกุมภ์มีปัญหาความรัก ทะเลาะกับแฟน มีมือที่สามที่อายุอ่อนกว่าเข้ามาเกี่ยวข้อง คนโสดอยู่ก็จะมีคนเข้ามารักมาชอบ ระวังหากเผลอตัวเผลอใจ หลงรูป หลงคนหน้าตาดีเข้า เขาได้แล้วมีโอกาสทิ้งเราไปได้ หากสแกนไม่ดี ช่วงวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบ ดาวอาทิตย์ความรักนั้นโคจรอยู่ในฤกษ์ดี กุมดาวพุธปุตตะบวกมรณะ ท่านมีโอกาสได้อยู่ห่างจากแฟน แต่ไม่ได้มีเรื่องผิดใจกัน พบปะพูดคุยกันผ่านโลกออนไลน์ คนโสดอยู่ก็จะมีคนเข้ามารักมาชอบทางโลกโซเชียล หรือเป็นคนต่างจังหวัด หรือเป็นชาวต่างชาติก็เป็นไปได้เช่นกัน คนมีคู่อยู่แล้ว ความรักของท่านก็ยังดีอยู่ มีเรื่องวุ่นๆเข้ามาเกี่ยวกับลูกหลาน มีปัญหาอุปสรรค ดอกเบี้ยหนี้สิน ที่ต้องร่วมกันแก้กับแฟน ช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบเอ็ด ดาวพุธปุตตะบวกมรณะ จะโคจรติดพิษเขี้ยว ถูกดาวเสาร์วินาศโคจรพักองศา มาเล็งเกือบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ช่วงเวลานี้แหละ ให้ระวังมีปัญหาเรื่องความรัก มีปัญหาเรื่องมือที่สามเข้ามาด้วย เกิดเหตุการณ์วิวาทะ ความคิดเห็นไม่ตรงกัน หรือบางท่านถึงขั้นเลิกราหย่าร้างกันได้เช่นกันค่ะ ดูดวงโชคลาภ ดาวโชคลาภของชาวราศีกุมภ์เดือนนี้นั้น คือดาวพฤหัสโคจรเป็นเกษตรทั้งปี ยิ่งตอนเกิด ถ้าท่านมีดาวลอยอยู่ในเรือนลาภะด้วยแล้วแล้วก็ กลางเดือนนี้จนถึงกลางเดือนสิงหาคม ชาวราศีกุมภ์ ท่านจะมีโชค ได้ลาภลอย มีโชคฟลุก มีเงินก้อนเข้ามา แต่จะถูกต้องตรงจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่นั้น ขึ้นอยู่กับตำแหน่งดาวในพื้นดวงของคุณ ต้องเอาเวลาเกิดมาให้เราดู จึงจะพิสูจน์ได้ชัดเจนค่ะ สำหรับเลขเด็ดเลขมงคลงวดประจำเดือนนี้นั้น ขอนำเสนอ ดาวอาทิตย์พุธ อาทิตย์ศุกร์ อังคารราหู และพฤหัส ก็พอที่จะนำมาทำเป็นเลขนำโชคได้เช่นกันค่ะ